เมคอัพรีมูเวอร์แบบล้างเครื่องสำอางออกให้มันต้องใช้เลยเพราะว่ามันจะอุดตันรูขุมขนนะครับเพราะว่าเราต้องใช้หน้าทุกวันเงี้ยถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดมันจะเป็นสิวแล้วก็ ริ้วรอยอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำความสะอาดหน้ามากกว่าคนทั่วไปนิดนึงนะครับแล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ครีมอะไรที่เขาว่าดีเราก็ต้องพยายามบำรุงเข้าไป และที่สำคัญคือเราต้องนอนให้พอเพราะว่าอย่างวัยรุ่นสมัยนี้จะเป็นปัญหามากคือสิวขึ้นแล้วก็หน้าเนี่ยรู้สึกว่าแก่ก่อนวัย เพราะมันเดี๋ยวนี้มันมีทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งทุกอย่างทำให้เรานอนดึกขึ้น จริงๆแล้วถ้าให้ดีนะครับถ้าเกิดนอนอย่างช้าสุดเที่ยงคืนเนี่ยคือถือว่าดึกแล้ว
ก็บำรุงผิวก่อนนอนอย่างตอนเช้าอะไรเงี้ยก็ทาครีมบำรุงผิว ผิวหน้าก็ทาครีมบำรุงอะไรเงี้ยบางทีว่างๆไม่มีอะไรก็มาร์กหน้า ก็มีขัดบ้างค่ะขัดเป็นสครับเป็นเกลืออะไรอย่างเงี้ยแบบ ทอดซื้อมาให้ก็คือขัด นอาหารดูแล หุ่นอะไรอย่างเงี้ยยังไง หนูกินทุกอย่างเลยค่ะ
จริงๆเป็นคนที่ดูแลตัวเองถามว่ามากไหมก็อาจจะไม่มากนะครับก็คือในระดับหนึ่งก็คือเราเป็นผู้ชายเนาะเราก็จะแบบไม่จุกจิกเท่าของผู้หญิงใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็หลักๆเลยก็ค่อนข้างจะกินนะครับสิ่งที่มีประโยชน์นะครับอาหารหลักๆก็อะไรที่ไม่มีประโยชน์อย่างเช่น
ค่ะ
พวก snack อะไรเงี้ยคือสมัยก่อนเราก็ยอมรับว่าเรากินนะครับแต่ว่าพอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เอ๊ะเราก็อ่านหนังสือดูเว็บไซต์อะไรเงี้ยเราก็รู้มันไม่ดีเราก็พยายามจะลดมันให้น้อยลงนะครับ และที่สำคัญจริงๆคือ เหล้ากับบุหรี่อันนี้คือสำคัญมากนะครับคือถ้าคุณไม่ไปแตะมันเนี่ย คุณจะดูดีกว่าคนที่แบบไปกินหรือไปสูบอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไม่เล่นไม่ออกกำลังกายเลยหัวใจก็ไม่แข็งแรงก็คือผมก็จะแบ่งเวลาบางส่วนเนี่ยไปฟิตเนสนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งถามว่าไปบ่อยไหม <laughs> ก็ไม่บ่อย
อ๋อก็แล้วแต่ว่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมๆ
คือ มันมีงานมีอะไรมาแล้วก็ใช่แล้วพอว่างเราก็ไปอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยให้ได้วิ่งให้ได้เหงื่อออกให้ได้ออกกล้ามเนื้อนิดนึงซึ่งจริงๆเคย
ค่ะ
plan ไว้ว่าเราจะไปออกอาทิตย์ละ3ครั้ง
อือฮึ
ก็ทำไม่ได้
อือฮึ
นะครับคือถ้าทำได้เราคงแบบว่า อาจจะหุ่นดีกว่านี้ไปแล้ว
อะฮะ
นะครับก็ออกกำลังกาย basic ก็คือ วิ่งอย่างน้อยต้องวิ่งครับให้หัวใจคุณได้ทำงานให้ออกกำลังกายแล้วก็ส่วนเรื่องการกินก็
อะฮะ
ถามว่า healthy ก็ healthy นะผมกินอย่างเช่นแบบ
อือฮึ
ซีซ่าสลัดอะไรเงี้ย
อะฮะ
ค่อนข้างจะชอบกินคือจริงๆเป็นคนกินผักไม่ค่อยเก่งเลยแต่มาเจอไอตัวซีซ่าสลัดเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
อื มๆ
อร่อยเป็นผักที่เรากินได้ <laughs> ปกติเรากินผักไม่ได้นะครับ
อะฮะ ค่ะ
ผมว่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่แบบ คนไม่ค่อยชอบกินผักลองกินซีซ่าสลัดดู
อือฮึ
นะครับก็จะเข้าไปช่วยบำรุงร่างกายคุณนะครับ
ครับ
อยากจะรู้เคล็ดลับของดีเจเลิฟในการดูแลผิวหน้าว่ามีการดูแลผิวหน้ายังไงบ้างคะเนี่ย
จริงๆแล้วก็คือหลักๆเลยดีกว่านะฮะก็คือเรียกว่ามันอยู่ที่ลักษณะนิสัยการใช้ชีวิต
อือฮึ
ก็คือเราไม่เที่ยวกลางคืนเราไม่กินเหล้าเราไม่สูบบุหรี่มันช่วยได้เยอะนะเพราะว่าอายุตัวเลขมันไปเยอะแล้วเพราะเป็นดีเจรุ่นแรกเลยอยู่มา7
ค่ะ อะฮะ อือฮึ
ปีแล้ว
โอ้โฮอยู่นานมาก
นะก็เป็นจุดหนึ่งแล้วก็อย่างตอนนี้มาทำคลินิกด้วย Beauty Clinic
ค่ะ
นะฮะน่าจะรู้กันแล้วนะฮะแต่ว่าหลักๆเลยคืออันนี้ยอมรับว่าเป็นคนพักผ่อนน้อยมากก็จะหันมาดูแลกับอย่างพวกอาหารการกินอะไรนี้มากขึ้นแต่จริงๆแล้วเป็นคนโชคดีคือเป็นคนกินเยอะกินได้ทุกอย่างเราไม่อ้วนก็เลยกินของที่มีประโยชน์ได้เยอะ
เคยได้ยินเคยได้ยิน
แล้วมีความสุข enjoy eating มันก็อาจจะเกี่ยวกับผิวเพราะว่าเท่าที่รู้อย่างผู้หญิงเนี่ยถ้าสมมติบางคนลดความอ้วนมากๆมันโทรมนะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่เราชอบกินปลาฮะจะเป็นพวกปลาดิบปลาที่แบบมีไขมันเยอะๆอันนี้คือสมัยก่อนจะไม่ค่อยรู้แต่พอมาทำ
อือฮะ
Beauty ก็จะพอรู้มากขึ้นเพราะเราต้องศึกษา
ค่ะ
ว่ามันมีอะไรที่ช่วยดูแลเพราะบางทีคนไข้หรือลูกค้าถามจะได้ตอบได้จริงๆแล้วพวกปลาที่แบบมีไขมันเยอะๆเนี่ยมีประโยชน์
อย่างปลาอะไรปกติที่เลิฟกินนะคะ
พวก ปลาจริงๆแล้วพวกปลาที่มีประโยชน์คนจะชอบเป็นปลาทะเลจริงๆที่ปลาไม่ได้เลี้ยงอย่างปลา
ค่ะ ค่ะ
ทูน่าที่เป็นส่วนโทโร่ปลาฮามาจิปลาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะมีประโยชน์แล้วก็พวกผลไม้ที่มีไขมันอันนี้ก็ช่วยผิวได้นะงงแบบพวกผลไม้ที่มีไขมันคือก็พวกอะโวคาโดพวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อยากจะรู้ค่ะว่าดีเจเบิร์ดเนี่ยมีการดูแลผิวหน้าไงบ้างคะเนี่ย
การดูแลผิวหน้าครับของเบิร์ตว่าหนึ่งเลยเนี่ยบางทีเนี่ยมันต้องมาจากภายในครับ
ค่ะ
ต้องดื่มน้ำได้เยอะพักผ่อนได้เยอะๆรวมถึงออกกำลังกายนี่ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับถ้าได้3อย่างนี้ผมว่านะยังไงก็น่าใสแน่นอน
ค่ะ อือฮึ
จริงๆครับ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยผิวตัวดูยังไง
ผิวตัวแหละครับก็
ใช่ใช่
หนึ่งเลยต้องทาครีมกันแดดเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหประเทศไทยค่อนข้างที่จะแดดแรง
อา ใช่ใช่แดดแรงแล้วก็อากาศร้อนมากด้วย
แดดแรงมาก ครับผมก็ทาครีมกันแดดครับอย่างน้อยเนี่ยก่อนออกจากบ้านแล้วก็ตอนคืนก่อนนอนก็อาจจะทาสักรอบหนึ่ง
ค่ะ
ให้มันผิวมันชุ่มชื้นหน่อยครับ
และปกติแล้วเนี่ยมีการกินอาหารเสริมอะไรในการดูแลผิวพรรณบ้างไหมคะ
อาหารเสริมในเรื่องของการดูแลผิวพรรณไม่ได้กินนะครับ
ค่ะ
ผมกินอาจจะกินแค่โอเคอาจจะเป็นวิตามินทั่วๆไปกินเพื่อไปเสริมสร้างร่างกายให้มันแบบว่าแข็งแรงพอร่างกายแข็งแรงปุ๊บเนี่ยรับรองว่าผิวมันดีแน่นอนร่างกายเราแข็งแรงเปล่งปลั่งมันก็จะออกมาสู่ข้างนอกก็คือผิวพรรณของเรา
อือฮะ ค่ะ ค่ะ อือฮะ
ออกกำลังกายนี่ถือว่าสำคัญมากเลยนะฮะเพราะบางทีแบบว่าผมเห็นนะ
ค่ะ
อย่างเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะครับก็บางทีทำงานกันละหรือว่าเรียนกันอยู่หรือว่าติดธุระนู่นธุระนี่ไม่มีเวลาว่างในการออกกำลังกาย
ค่ะ
นะครับผมอยากให้แบบว่าออกกำลังกายอย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ไปวิ่งหรือว่าไปเต้นแอโรบิกก็ได้ผู้หญิง
ค่ะ
เต้นแอโรบิกเนี่ยหรือว่าผู้ชายก็อาจจะไปเล่นฟิตเนสเข้าออกกำลังกายเตะฟุตบอลตีแบดได้หมดทุกอย่างเลยแต่ขอให้ออกวันละนิดนะครับวันละครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ยสัก3 ครั้งก็พอ
ค่ะ
ครับครั้งละครึ่งชั่วโมง
ค่ะและนั่นก็เป็นเคล็ดลับนะคะในการดูแลสุขภาพดูแลรูปร่างของดาราที่เรานำมาฝากกันเป็นไงคะน้องปอเปียะ
ใช่ค่ะพี่โอสำหรับใครนะคะที่อยากมีสุขภาพดีเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ก็ได้นะคะไม่ว่ากันค่ะ
ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะพักในเรื่องของสุขภาพกันไว้สักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาติดตามในเรื่องของแฟชั่นรับลมร้อนกันต่อในช่วงโอโอชิคค่ะ
โอ้ช่วงนี้แย่พี่ปู
อืม
ฝนตกรถติดปวดหัวปวดท้องเป็นหนี้บัตรเครดิตชีวิตแย่จังเลยครับพี่ปู
เยอะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเออถ้าไม่สบายป่วยเนี่ยนะก็ไปหาหมอแต่ถ้าหากว่าการเงินไม่พอก็ไปสถาบันการเงิน
ยังไงครับ ครับ อืม
ถ้ามีปัญหาคาใจคันใจและพี่พอช่วยได้ พี่ก็จะแคะแกะเกางัดแงะมันออกมาโอเคไหม
โอเคเลยพี่
ทุกปัญหามีทางแก้
นะครับเปิดใจไขปัญหาครับ
ทาง Enjoy TV ความสุขทุกการรับชม
บ่าย 3จนถึง5 โมงเย็นครับเปิดใจไขปัญหาคิดไม่ออกบอกปูปี
เฮ้ย อ๋ออ่ะ
ถูกแล้ว
ช่วงที่ 2 นี้นะคะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งเราจะพาไปดูแฟชั่นสวยๆนะคะต้องหยิบนิตยสารแพรวขึ้นมาดูเลยค่ะ เป็นหน้าปกสวยๆ แฟชั่นบิกินี่จากคุณก้อยรัชวินนะคะ สาวที่สาวๆหลายคนอิจฉาในขณะนี้เพราะว่าเป็นแฟนกับพี่ตูนบอดี้สแลมนั่นเองค่ะ ซึ่งในฉบับนี้นะคะก็ตรงกับช่วงหน้าร้อนพอดีนะคะ เตือนให้สาวๆก็เตรียมตัวอัปเดตคอลเลกชันใหม่ค่ะ ซึ่งเตรียมรับลมร้อนไปเดินเล่นแถวชายหาดกันนะคะ ไป ติดตามกันซึ่งในคอลเลกชันนี้ก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้นั่นเองนะคะทั้งอ่อนหวานและสดชื่น สาวไทยนี่เรียกว่าได้เปรียบกว่าสาวประเทศอื่นๆนะคะเพราะว่ามีหน้าร้อนกันทั้งปีเลยทีเดียว
ใช่
ก็รับลมร้อนกันทั้งปี
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะเรามาดูเป็น
นะคะ
hair accessory พี่โอผมสั้นแบบนี้มี accessory ไหมชอบใส่ไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ต้องมีอาจจะมีผ้าคาดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าก็อาจจะลูกเล่นไม่ได้มากเหมือนสาวผมยาว
อ๋อค่ะ
นะคะ
สำหรับคอลเลกชันปีนี้นะคะจะเป็นผ้าคาดผมนะคะที่มีทั้งลายจุดแล้วก็ลายถัก อืม
polka dot กำลังมาแรงนะคะลายจุดๆไม่ว่าจะเป็นจุดสีขาวหรือว่าสีดำสีแดง
ใช่ค่ะ
นะคะหลายหลายคนวัยรุ่นนี่นิยมกันมากเลยทีเดียวตอนนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็สไตล์ของที่คาดผมในปีเนี้ยที่มาแรงอีกก็จะเป็นสไตล์แบบพลิ้วๆ
ค่ะ ค่ะ
สไตล์แบบพลิ้วๆสีสันสดใสน่ารักนะคะนอกจากจะเป็นที่คาดผมแล้วยังมีหวีสับกิฟอีกนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือจะมีหมวกกิ๊บเก๋ สีเป็นสีสันสวยงามด้วยค่ะ
ค่ะหมวกนี่นอกจากจะช่วยให้สวยงามเวลาเราเดินเล่นที่ชายหาดแล้วก็ยังช่วยบังแดดด้วยนะคะหลายๆคนกลัวดำค่ะแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะคะสำหรับหน้าร้อนนะคะมาจุดประกายความงามเซ็กซี่แล้วก็เพิ่มความชิคให้ฤดูร้อนกันดีกว่าค่ะแล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากชายหาดสุดฮอตนะคะไม่ว่าจะเป็นฮาวายไอซ์แลนด์ไมอามี่แล้วก็เซนต์โทรเปอร์นะสไตล์ฮาวายก็
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นกลิ่นอายของความท้าทายบนหมู่เกาะที่สวยในมหาสมุทรแปซิฟิกเลยทีเดียวนะคะ ก็ จะขาดไม่ได้เลยสำหรับบิกินี่สีส้ม
ใช่ค่ะ
แหม พูดถึงฮาวายหลายคนก็นึกถึงความร้อนแรงนะ
อืม
ก็ต้องเป็นสีส้มเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกระเป๋า